สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้ แปด เมษายน สองพันสิบเจ็ด นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิคับ หลังจากที่เอาชนะไบรตันโฮปอัลเบียนมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ สามประตูต่อศูนย์ ก็มีประเด็นตามมาเล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของการดีใจของเลนโดทอสซา ซึ่งแฟนบอล หลายคนเนี่ยก็คงจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ที่อดีตนักเตะของทีมตัวเองเนี่ยกลับมาแล้วมายิงประตูทีมเก่า มีหนำซ้ำยังมาแสดงความดีใจฉลองประตูด้วยนะครับ ในส่วนของทรอสซาเองก็ได้ออกมา เรียกว่าตอบโต้ได้ไหมหรือว่าออกมาแสดงความรู้สึกของตัวเองนะผ่านสื่อโซเชียลมีเดียโดยเขาก็โพสต์รูปที่ตัวเองแสดงความดีใจแล้วก็มีแคปชั่นเอาไว้ว่าพวกคุณไม่ไม่สนุกหรออะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องราวแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเดี๋ยวก็หายไปหลังจากที่เกมต่อไปมาถึงเอาละอาร์เซนอลเองเนี่ยมีคิวที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในคืนวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับซึ่งเท่าที่ติดตามผลงานของไบเยิร์นมิวนิกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยไบเยิร์นมิวนิกไม่ได้แกร่งจนน่าสะพรึงกลัวเหมือนที่ผ่านมานะครับถ้าหากว่าอาร์เซนอลสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลได้ขนาดเนี้ยเชื่อว่าการเจอกับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่นักเตะอาร์เซนอลจะต้องไปกังวลถึงขนาดว่าจะกดดันตัวเองแล้วก็เล่นไม่ออกอะไรทำนองอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะนำข้อมูลมาอัปเดตแล้วก็พรีวิวเกมการแข่งขันคู่นี้กันในโอกาสต่อไปนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะมีเกมสำคัญของพรีเมียร์ลีกเป็นศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งนัดแรกที่เจอกันเนี่ยทั้งคู่ก็เสมอกันไปที่แอนฟิลด์นะครับก่อนที่จะได้มีโอกาสพบกันในรายการ เอฟ เอ คัพก็เสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับสองประตูต่อสองเกมเนี่ยก็จบลงด้วยผลเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับชนิดที่ถ้าใครดูแค่ครึ่งแรกเนี่ยก็คงจะรู้สึกว่าหมดหวังนะครับสำหรับคนที่จะลุ้นให้ลิเวอร์พูลเนี่ยทำแต้มหล่นหายเพราะว่าหลังจากที่ช่วงต้นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูเหมือนว่าจะคึกคักนะครับได้มีโอกาสส่งบอลเข้าไปตรงตาข่ายก่อนจากทางด้านกานาโชแต่ว่าก็ถูกจับเป็นลูกล้ำหน้านะครับหลังจากนั้นก็ดีอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยๆถูกลิเวอร์พูลเนี่ยกลืนนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเกือบจะเอาตัวไม่รอดในครึ่งแรกนะครับแล้วก็โดนลิเวอร์พูลยิงนำไปก่อนด้วยนะครับในครึ่งแรกก่อนที่จะได้กลับมาในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับจากลูกยิงจากการฉวยโอกาสยิงไกลของบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับเกือบเกือบจะครึ่งสนามจากความผิดพลาดของแนวรับลิเวอร์พูลที่ส่งบอลขวางสนามมาหลังจากนั้นคอบบี้ไมนูก็มาบวกสกอร์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนำลิเวอร์พูลออกไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับเจอร์เกนคล็อปก็โมโหมากจริงๆลิเวอร์พูลมีโอกาสเยอะกว่ามากนะครับโดยเฉพาะจากดาร์วินนูนเยสแล้วก็ ลุยส์ ดิอาซแต่ว่าทั้งคู่ก็ไม่สามารถจะบวกประตูเพิ่มให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับทางเจเกนคล็อปส่งโคดี้กักโปกับเอเลียตนะครับลงมาแต่ก็ดูเหมือนจะได้ผลนะครับเอเลียตเนี่ยทำให้ฟานบิซาก้าเนี่ยต้องกดดันจนทำเสียจุดโทษโมซาร่าก็ยิงเข้าไปให้ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับตามมาเป็นสองประตูสองแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลก็เก็บได้หนึ่งแต้มนะครับทำแต้มเท่ากับอาร์เซนอลอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดแต้มแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยยังคงตามอาร์เซนอลอยู่เก้าลูกนะครับตอนนี้อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนที่จะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาคั่นในกลางสัปดาห์นี้โดยแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดแต้มนะครับผลต่างประตูได้เสียห้าสิบเอ็ดลูกส่วนลิเวอร์พูลแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดเท่ากันนะครับมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มเท่ากันด้วยแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ยมีสี่สิบสองลูกห่างจากอาร์เซนอลอยู่เก้าลูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอันดับที่สามนะครับแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดเท่ากันมีอยู่เจ็ดสิบแต้มผลต่างประตูได้เสียสี่สิบลูกนะครับส่วนอันดับที่สี่เปลี่ยนมือแล้วนะครับเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ตอนนี้แข่งไปสามสิบเอ็ดนัดมีหกสิบแต้มจริงๆก็แต้มเท่ากับแอสตันวิลล่าแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ยดีกว่านะครับสเปอร์มียี่สิบลูกวิลล่ามีสิบเจ็ดลูกนอกจากนี้วิลล่าก็ยังแข่งมากกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์หนึ่งนัดนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เก็บได้หนึ่งแต้มในเกมนี้ก็มีสี่สิบเก้าแต้มนะครับตามอันดับที่สี่ที่ห้าอยู่สิบเอ็ดแต้มกับเกมการแข่งขันที่เหลืออยู่แปดนัดก็ถือว่าสาหัสเหมือนกันนะครับในการที่จะคว้าโควต้าอันดับที่สี่หรือแม้แต่อันดับที่ห้านะครับเพื่อลุ้นที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าแต่ว่ายังไงก็ตามการไปเล่นยูโรปาลีกก็ถือว่าไม่เลวร้ายนะครับสำหรับทีมที่มีฟอร์มค่อนข้างกระท่อนกระแท่นลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอดทั้งฤดูกาลนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามหวังว่าในการเจอกันในนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ผีเข้าแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเสียจังหวะในการที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้นะครับส่วนเจเกนคล็อปเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าฟอร์มแบบนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังไงก็เสร็จอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าก็ไม่ทราบเจตนาที่เจเกนคล็อปพูดไปเหมือนกันเพราะอาจจะถูกถามว่าจะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมในช่วงท้ายฤดูกาลที่จะต้องเจอกับอาร์เซนอลซึ่งคล็อปก็บอกว่ามันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าฟอร์มแบบนี้เนี่ยก็น่าจะต้านทางด้านอาร์เซนอลไม่ไหวทำนองอย่างนั้นนะครับพูดถึงเรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับทั้งอาร์เซนอลซึ่งอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงตักแต้มเนี่ยก็เบียดกับทางด้านลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือเกินนะครับเป็นการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่สนุกสุดๆมากๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้เนี่ยทั้งสามทีมเนี่ยก็ยังมีคิวที่จะต้องแข่งขันในฟุตบอลยุโรปนะครับซึ่งอาจจะเสียสมาธิไปได้ก็ต้องมาติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับโดยในส่วนของโปรแกรมที่เหลืออยู่ทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกนะครับของทีมลุ้นแชมป์ทั้งสามทีมลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตานะครับในวันที่สิบเอ็ดเมษายนในขณะที่ ในพรีเมียร์ลีกนะต่อไปพวกเขาจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับในวันที่ สิบสี่ เมษายน ตามด้วยออกไปเยือนอตาลันตาในคืนวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับแล้วก็ออกไปเยือนฟูแล่มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตามด้วยเยือนเอเวอร์ตันในวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็เยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับรู้สึกว่าจะอุดมไปด้วยเกมเยือนเหมือนกันนะครับเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีคิวต้องเล่นเกมยุโรปนะถ้าหากว่าพวกเขาสามารถผ่านอาตาลันตาไปได้ก็จะออกไปเยือนเบนฟิก้าหรือไม่ก็โอลิมปิกมาร์เซยนะครับในวันที่หนึ่งในรายการยูโรปาลีกตามด้วยกลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ห้าพฤษภาคมหลังจากนั้นก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าหรือไม่ก็โอลิมปิกมาร์เซยในวันที่แปดแล้วก็ออกไปเยือนแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกนะครับในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านนะครับเป็นนัดปิดฤดูกาลกับวูฟแฮมตันซึ่งดูแล้วเนี่ยโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเสียคะแนนไปเนี่ยก็ต้องเล็งไปที่เกมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ไปเยือนเอเวอร์ตันรวมถึงโอลิมปิกสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ไปเยือนวิลล่าพาร์คนะครับซึ่งก็พอจะทำให้แต้มของลิเวอร์พูลเนี่ยสั่นคลอนได้บ้างแต่ว่าจะว่าไปเกมที่ดูหนักจริงๆเนี่ยก็จะมีแค่การไปเยือนวิลล่านะครับส่วนการเล่นในบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลก็ดีพอที่จะเก็บแต้มได้นะครับแต่ว่าก็หวังว่าจะเอาไปสักแต้มเดียวพออะไรเงี้ยในขณะที่โปรแกรมของอาร์เซนอลนะครับก็จะกลับมาเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกแรกในคืนวันที่เก้าก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านกับแอสตันวิลล่าในวันที่สิบสี่เมษายนแล้วก็ตามด้วยออกไปเยือนไบเยิร์นมิวนิกในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกที่สองคืนวันที่สิบหกเมษายนนะครับแล้วก็จะได้ออกไปเยือนวูฟแฮมตันในวันที่ยี่สิบเมษายนกลับมาเล่นในบ้านในอีกสามวันให้หลังนะครับกับเชลซีก่อนที่จะไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันที่ยี่สิบแปดเมษายนแล้วถ้าหากว่าพวกเขาผ่านไบเยิร์นมิวนิกเข้าสู่รอบเซมิไฟนอลได้ก็จะมีคิวที่จะต้องลงทำงานแข่งขันนะครับในคืนวันที่สามสิบเมษายนนะครับส่วนหลังจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับบอร์นมัธในวันที่สี่พฤษภาคมแล้วก็เล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเซมิไฟนอลอีกนัดหนึ่งถ้าหากว่าผ่านเข้าไปได้อย่างที่ได้กล่าวไปหลังจากนั้นก็จะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมก่อนที่จะกลับมาเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมเพื่อเป็นการปิดท้ายฤดูกาลเจอกับเอเวอร์ตันนะครับก็หวังว่าในวันนั้นเอเวอร์ตันจะรอดตกชั้นไปแล้วซึ่งถ้าดูเฉพาะชื่อชั้นเนี่ยก็จะมีทีมอย่างแอสตันวิลล่าเชลซีท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างน้อยๆก็สี่ทีมนะครับที่อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะต้องเจองานหนักมากๆนะครับกว่าจะได้สามแต้มถ้าว่ากันตามจริงถ้าเราอยากเป็นแชมป์เราก็ต้องชนะให้ได้ทุกทีมแต่ในความ ที่คู่แข่งก็มีศักยภาพสูงมากๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วโปรแกรมก็ชุกเราก็อาจจะต้องเตรียมใจไว้สักนิดนึงว่าเราอาจจะพลาดได้แต่ก็หวังว่าเราจะไม่พลาดนะครับในขณะที่เกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะครับพวกเขาจะออกไปเยือนเรอัลมาดริดในวันที่เก้าแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านพบกับลูตันทาวน์ในวันที่สิบสามตามด้วยวันที่สิบเจ็ดที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดวันที่ยี่สิบก็จะต้องเจอกับเชลซีนะครับก่อนที่จะออกไปเยือนไบรตันในวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็ออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันที่ยี่สิบแปดตามด้วยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าพวกเขาผ่านเข้าไปเล่นในรอบเซมิไฟแนลได้ก็จะได้ลงเล่นในวันที่สามสิบเมษายนนะครับก่อนที่จะเล่นในบ้านเจอกับวูฟแฮมตันแล้วก็ตามมาด้วยโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็ออกไปเยือนฟูลแลมในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับก่อนที่จะออกไปเยือนฟูลแลมในวันที่สิบเอ็ดแล้วก็ยังมีคิวจะต้องเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ก็ยังไม่ได้ระบุวันเวลาว่าจะต้องมีคิวแข่งขันกันในวันไหนแต่ว่ายังไงก็ตามก็จะต้องเกิดขึ้นก่อนที่จะเฝ้าบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับนั่นก็เป็นโปรแกรมที่เหลืออยู่ซึ่งจะว่ากันไปทีมที่อาจจะมีศักยภาพพอที่จะเอาแต้มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ก็ดูว่าจะเป็นเชลซีกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เท่านั้นเองที่เหลือก็ดูจะไม่เกินความคาดหมายก็อย่างที่เราน่าจะพอประเมินได้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเกมโหดที่สุดในบรรดาสามทีมนี้แต่ก็หวังว่าเราจะไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับเราอยากจะเป็นแชมป์ยังไงก็ต้องชนะให้ได้ทุกเกมก็หวังว่าเราจะทำได้ยังไงก็ฝากแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับเชียร์ไปด้วยกันนะครับติดตามอาร์เซนอลดิคับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ